สวัสดีทักทายพี่น้อง เอฟ ซี เบนซ์เทพบอลทุกทุกท่านครับ มาเจอเจอกันแบบนี้ ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบนซ์เทพบอลเป็นประจำทุกๆวันครับ ยังโฟกัสทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์สโมสรโลกเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ไล่เลียงดูโปรแกรมแล้ว น่าจะเป็น สาม คู่ที่น่าเลือกเชียร์ครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลในวันนี้ในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับทัศนฟุตบอลเมื่อวานนี้ที่เบนได้จัดวางไว้ให้ในหน้าช่องครับ อาจจะไม่เป็นไปตามบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์เกือบทุกคู่นะครับ ในหน้าช่องให้ไป สาม มา หนึ่ง โดน หนึ่ง และตัวชาไป หนึ่ง ครับ ก็ต้องบอกว่าทีมใหญ่ๆ เอาจริงทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับที่ถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์ สิบศูนย์ และนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ถล่มแอตเลติโกมาดริดจากลาลิกาสเปนไป สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โห โหดจัดเอาซะเหลือเกิน อ่ะ ไม่เป็นไรครับ มาไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกเจาะลึกในรายละเอียดบทความวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ทัศนฟุตบอลดีๆ วันนี้ฝากไว้หน่อยครับสำหรับพี่ๆพี่น้อง เอฟ ซี เบนเทนบอลท่านใดครับที่ยังไม่ได้อยู่ในครอบครัวฟุตบอลดีๆ ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านฟุตบอลดีๆของเบนเทพบอลครับ ช่องทางเข้าบ้าน ช่องทางเข้าครอบครัวฟุตบอล ง่ายนิดเดียวครับ ปัดขวาไปได้เลยครับ ใต้รูปโปรไฟล์เบนเขียนไว้ให้แบบชัดเจนแล้ว เสียเวลานิดนึงครับ อ่านคำบรรยาย อ่านคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์ และพี่น้องทุกท่านครับ จะเจอช่องทางเข้าบ้านเบนเทพบอล จะเจอประตูสู่ความสำเร็จ และอีกหนึ่งอย่างครับ พี่น้องในช่องยูนะครับ พี่ยูหรือแอปแดงตรงนี้เบนขึ้นให้เรียบร้อยแล้วครับ ยังย้ำกันอีกเช่นเคยครับว่าเข้าครอบครัวฟุตบอลเบนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับ ขอโฟกัสที่คู่แรกกันก่อนเลยครับ ในกลุ่ม ดี คิกออฟเวลาตีสองตรงครับ จะเป็นเจ้าบ้านอย่างลอสแอนเจลิสใช้คำว่าเจ้าบ้านก็ได้ครับ เพราะว่าแข่งที่อเมริกา วันนี้จะเจอเจอกับทางสิงห์บลูเชลซีครับ โจทย์แนวต้านก่อนเกมครับ คู่นี้เขายกให้กับเชลซีครับ วันนี้ด้วยเกรดลีกเกรดนักเตะบวกกับค่าสัมประสิทธิ์ เปิดโจทย์มาคือต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึง สอง ประตู ค่อยจะยิ้มหวานๆและเฮเต็มๆสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้ครับเบนแนะนำให้เชียร์ไปที่สิงห์บลูเชลซีได้เลยครับ ด้วยเกรดฟุตบอลบวกกับทั้งค่ำคืนที่ผ่านมา ทีมใหญ่ๆ เอาจริงกับเงินรางวัลที่มันมากมายซะเหลือเกินในรายการทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์สโมสรโลกเชียร์เชลซีไปเลยครับ วันนี้จะทำประตูถล่มแบบเละตุ้มเป๊ะครับ ไม่ สองศูนย์ สามศูนย์ ก็ สี่ศูนย์ ครับ คุณภาพทีมคุณภาพลีกแตกต่างกันมากครับ เชลซีภายใต้การนำทีมของเอนโซมาเลสกาครับ นำทัพมาโดยโคพาเมอร์ เอนโซเฟนนันเดส มอยเซตไกเซโด บวกกับตัวนักเตะใหม่อย่างเรียมดีแลบอย่างนี้ เชื่อว่าด้วยเกรดฟุตบอลที่มันแตกต่างจากจากลอสแอนเจลิสมาก ค่าสัมประสิทธิ์อะไรสำรองเนี่ยเชลซีดูดีกว่า ถ้าลอสแอนเจลิสชื่อที่เราคุ้นๆกันหน่อย น่าจะเป็นผู้รักษาประตู อดีตมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศสอย่างยู โยริสอย่างนี้นะครับ แล้วกองหน้าตัวเป้าที่เคยเป็นอดีตนักเตะเชลซีอาร์เซนอลอย่างชิลูอย่างเงี้ยเชื่อว่าวันนี้ด้วยเกรดฟุตบอลที่มันแตกต่างกันขนาดนี้ ไม่มีเหตุผลไหนที่จะไม่ไปเชลซีครับ และอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญคือโจทย์และแนวต้านจากการที่ตั้งมาตอนแรกแล้วมีการปรับอะไรขึ้นถึง สอง และ สาม ระดับ คู่แรกครับไม่ต้องคิดหนัก ไม่ต้องคิดเยอะเชียร์เชลซีไปเลยครับ สวยจะจัดและสวยมากๆ เป็นคู่แรกที่น่าสนใจครับ ส่วนคู่ที่สองครับ <coughs> ขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับคิกออฟเวลาตีห้าตรงครับ อีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจคือกลุ่มสี่ครับ จะเป็นโบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินาครับ จะเจอเจอเบนฟิก้าจากโปรตุเกสก่อนเกมคู่นี้ครับ ด้วยกระแสต่างประเทศเขายกให้กับเบนฟิก้าครับ เปิดโจทย์มา แนวต้านเปิดมาเหนือกว่าโบคาจูเนียร์อยู่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับทัศนฟุตบอลคู่นี้ เท่าที่เบนเจาะลึกรายละเอียดลงไปบวกกับในกระแสต่างประเทศแนวต้านโจทย์ที่เปิดมาเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เบนฟิก้าครับ เชื่อว่าวันนี้เบนฟิก้าโจทย์ที่เปิดมาเอื้อมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมโมเมนตัมวันนี้จะเปิดอาจจะเบียดชนะโบคาจูเนียร์แล้วเก็บ สาม แต้มได้ครับ ในกลุ่ม C มีอีกหนึ่งคู่คือค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับ ที่ถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้ไป สิบ ประตูต่อศูนย์คืออยากจะบอกว่าถ้าเรามองในกริดของลีกครับอย่างอาร์เจนตินากับทางโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกค่าสัมประสิทธิ์บวกกับความนิยมและอะไรต่างๆ เป็นทาง โปรตุเกสที่ดูดีกว่า แล้วถ้ามาวัดด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับ เบนซ์บอกว่าโบคาจูเนียร์ผลงานอาจจะดูดีก็ตามจริงในช่วงที่ผ่านมา ในการเล่นในบ้านตัวเองหรือในลีกตัวเองแบบนี้ แต่ตัวหลักๆหรือ ผลงานและฟอร์มการเล่นค่าสัมประสิทธิ์ทุกอย่างศักยภาพทีม ศักยภาพนักเตะเกรดฟุตบอลอย่างนี้นะครับเบนซ์ยังมองว่าเป็นทางเบนฟิก้าที่ดูเหนือกว่าหนำซ้ำด้วยโจทย์หนึ่งอย่างและแนวต้านหนึ่งอย่างมีการปรับอะไรขึ้นถึงหนึ่งระดับเบนซ์แนะนำครับ เชียร์เบนฟิก้าไปเลยครับ สวยจะจัดและสวยมากๆครับ โอกาสโมเมนตัมภาพรวมต่างๆ จะเบียดและเก็บ สาม แต้มได้ เชียร์เบนฟิก้าเป็นคู่ที่ สอง ที่น่าเชียร์ครับ ส่วนคู่ที่สามขยับเวลาขึ้นมาอีกนิดนึงครับช่วงเช้าเช้าเตะแปดโมงเช้าเลยครับอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มดีครับจะเป็นฟาเมงโกจากบราซิลครับเจอเจอกับทางเอสเปรานจากตุนิเซียครับก่อนเกมกระแสต่างประเทศครับเขายกให้กับฟาเมงโกครับวันนี้เปิดโจทย์มาคือต้องบังคับชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูควายจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆด้วยโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้ชนะอย่างเดียวไม่ได้ครับชนะเบียดเบียดไม่ได้ต้องชนะด้วยสกอร์ห่างถึงสองประตูควายจะยิ้มหวานและเฮเต็มๆสำหรับแนวทางโจทย์ที่เปิดมาแบบนี้เบนแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่ฟาเมงโกครับเชื่อว่าวันนี้ฟาเมงโกจะชนะด้วย ด้วยสภาพและ ที่มันกรุบกรอบครับเพราะเบนจะมองว่าเอสเปรานจากตุนิเซียนะครับในลีกถ้าวัดกันด้วยลีกตุนิเซียกับลีกบราซิลยังมองว่าลีกบราซิลจะดีและเหนือกว่าตุนิเซียมากถ้าเปรียบเสมือนลีกตุนิเซียยกตัวอย่างอย่างโอ๊กแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์จะประมาณครับถ้าผลงานพวกเขาดีก็ตามจริงคือดีในลีกของตัวเองแต่ถ้ามาออกในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์สโมสรโลกแบบนี้เบนยอมมองว่านักเตะฟาเมงโกนะครับได้จอร์จินโญ่จากอาร์เซนอลไป นะครับรวมไปถึงนักเตะบราซิลตัวดีๆยังมีอีกเยอะวัดกันด้วยเกรดนักฟุตบอลน่ะนะครับเบนมองว่าเป็นทางฟาเมงโกที่เหนือเหนือกว่าทางเอสเปรานอยู่แล้วผลงานเอสเปรานในลีกนะครับในประเทศพวกเขาเนี่ยอาจจะดูดีก็ตามจริงแต่วัดกันทุกอย่างฟาเมงโกเหนือกว่าเชียร์ฟาเมงโกนะครับยืนพื้นวันนี้นะครับจะชนะและสกอร์ห่างถึงสองประตูนี่คือสามคู่ชิงแชมป์สโมสรโลกในค่ำคืนนี้ที่น่าสนใจครับย้ำเหมือนเช่นเคยครับพี่น้องเบนเทบอลทุกท่านครับแยกเน้นทุกตัวการันตีกำไรครับจะประกอบไปด้วยเชลซี เบนฟิก้าฟาเมงโก้ครับแม่งสวยจะจัดและสวยมากๆครับเดี๋ยวแนวทางตัวอื่นที่มันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นบอลนอกกระแส นะครับบอลอ่าบอลลีกต่างๆบอลไอร์แลนด์บอลไอร์แลนด์อย่างนี้เดี๋ยวเบนจัดให้แบบจำๆในหมู่บ้านในครอบครัวฟุตบอลครับปัดขวาแล้วตามเข้ามาย้ำครับเข้าครอบครัวฟุตบอลกับเบนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสิ้นครับรับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครเขาอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอให้ทุกท่านครับดูบอลให้มีความสุขดูบอลให้สนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกับเบนซ์เทพบอลใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ